แนะนำเรื่องดินนะครับ มีลูกค้าส่วนมากเลยที่มาที่ร้านเนี่ยจะบางคนก็จะเซตตู้มาแล้ว ก็จะมาถามว่าดินที่เลี้ยงอยู่ใช้ได้ไหมนะครับ ดินเนี่ยผมแยกเป็นสองประเภทเลยคือที่ร้านเนี่ยจะเลี้ยงกุ้งเยอะ เพราะฉะนั้นดินที่ทำมาเฉพาะเพื่อกุ้งเนี่ยมันต้อง คุณสมบัติเนี่ยมันจะใช้งานกับกุ้งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่า แต่ไม่ใช่ว่า กรวดหรือดินไม้น้ำจะเลี้ยงกุ้งไม่ได้นะครับ ทุกอย่างถ้าเราเข้าใจสามารถใช้เลี้ยงได้ แต่มันอยู่ที่ความสะดวกในการเลี้ยง เพราะฉะนั้นคือ ดินกุ้งกับดินต้นไม้ต่างกันตรงไหนนะครับ ก็คือต่างกันที่คุณสมบัติในการควบคุม พี เอช แล้วก็ควบคุมแร่ธาตุนะครับ ดินต้นไม้หลาย ๆ ยี่ห้อก็มีความสามารถในการควบคุมนะครับ แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ไม่ได้มีทางเลือกมากเหมือนต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นกุ้งพวก นีโอคาริดีนาหรือกุ้งสีนะครับ เราจะใช้กรวดตู้เปล่า หรือว่าจะเป็นดินมันก็ค่อนข้างง่าย แต่ส่วน Red Bee แล้วเนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงคือเขาชอบแร่ธาตุต่ำฉะนั้นในการควบคุมแร่ธาตุเนี่ยจะเป็นเป็นประโยชน์มากเลยครับ ดูได้เลยตู้นี้เพิ่งเทดินลงไป ดินยังขลุกขลักอยู่เลยครับ กุ้งไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดินกันมีความสุขดีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าดินเรียบปุ๊บเนี่ยคือเขาจะเดินกันแบบเรียบๆเลยเห็นไหม เขาจะเกลี่ยดินให้แล้ว อันนี้คือดินที่อายุประมาณตู้นี้ก็เซ็ตขึ้นมาใหม่ได้ประมาณสักสองเดือนครับ ก็ฝากไว้นะครับ เรื่องดินครับ ดินเลี้ยงกุ้ง